เช้าวันที่ 14 สิงหาคม 2543 เวลา 5:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัด เที่ยวบินที่ TG 920 ถึงท่าอากาศยานนครแฟรงก์เฟิร์ต นายกสิทธิ์ ภิรมย์ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินและภริยา พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต นางบาบาร่า สไตเลอร์ กงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ประจำนครมิวนิก เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เวลา 6:45 น.เสด็จพระราชดำเนินโดยรถโค้ชพระที่นั่งไปยังเมืองบูเคิลรัฐเฮเซนทางตอนใต้ของนครแฟรงก์เฟิร์ต ระหว่างทางผ่านเขตโอเดนวาลซึ่งได้ชื่อมาจากเทพเจ้าโอเดียนของพวกทิวโทนิกในอดีต มีพื้นที่คาบเกี่ยวใน 3 รัฐ คือเฮเซน บาวาเรีย และบาเดนวิทเทมเบิร์ก มีภูมิประเทศสวยงาม ผ่านเมืองเล็กๆที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และเลียบผ่านแม่น้ำบาย ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงถึงเมืองบูเคิล เมืองเล็กๆเงียบสงบ มีประชากรเพียง 20,000 คน คนไทยอาศัยอยู่ที่เมืองนี้ประมาณ 10 ครอบครัว ได้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และได้มีพระราชปฏิสันถานเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยเหล่านี้ จากนั้นนายวูฟกังเฮารองนายกเทศมนตรีเมืองบูเคิลนำเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรเขตกลางเมืองเก่าแก่ที่ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เขตชุมชนและโบสถ์เก่าของชาวยิวในอดีต จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินยังศาลาว่าการเมืองบูเคิลซึ่งสร้างในปีคริสต์ศักราช 1723 ด้วยสถาปัตยกรรมแบบบาร็อก นายเฮากราบบังคมทูลแสดงความยินดีกับการเสด็จพระราชดำเนินมาเยือน โดยเป็นพระราชวงศ์ของไทยพระองค์แรกที่เยือนเมืองนี้ซึ่งมีอายุกว่า 800 ปี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมืองเบอร์ดิกฮามเพื่อทรงเยี่ยมที่พำนักของครอบครัวตระกูลลิงซึ่งสืบเชื้อสายมาจากตระกูลรูทฟอนคอลเลนเบิร์กตระกูลขุนนางเก่าแก่ของเยอรมนีในบริเวณบ้านพักมีอาคารที่สร้างขึ้นในศิลปะแบบเรเนซองส์ศตวรรษที่ 16 และแบบบาร็อกศตวรรษที่ 18 รวมถึงหอคอยที่สร้างขึ้นในยุคกลางศตวรรษที่ 13 ด้วย โอกาสนี้นายฮาราลลิงได้นำเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรป่าละเมาะที่ในอดีตเคยมีหมี หมูป่า สุนัขจิ้งจอกอาศัยอยู่ ปัจจุบันมีเพียงกวางเท่านั้น ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินยังเมืองอบอบัก เมืองเก่าที่ตกแต่งด้วยศิลปะแบบบาร็อก สถานที่สำคัญของเมือง คือวิหารแห่งอบอบัก ซึ่งสร้างขึ้นในปี 1742 การตกแต่งภายในเป็นสถาปัตยกรรมแบบร็อกโคโค ผนังและเสาทำจากหินอ่อนสีชมพู เพดานเป็นภาพวาดประกอบลวดลายปูนปั้น งดงามวิจิตรการตา ทางวิหารได้จัดแสดงคอนเสิร์ตสั้น โดยศาสตราจารย์เกอร์ฮาร์ด ไวเบอร์เกอร์ ผลงานเพลงของคีตกวีชื่อดังชาวเยอรมัน ด้วยออร์แกนที่ใหญ่ที่สุดเป็นที่2ของเยอรมนี โดยมีท่อลมถึง 5,200 ท่อ เล่นได้ถึง 66 โทนเสียง ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินยังปราสาทของเขาแอราบักที่เมืองมิเชลสตัดนอกจากจะทอดพระเนตรการบูรณปฏิสังขรณ์แล้วยังได้ทอดพระเนตรวิหารเก่าแก่ของบาซิลิกาอายุกว่า1,000 ปีภายในประดิษฐานแท่นบูชาและหินจากหลุมฝังศพของบุคคลสำคัญของเมืองและบุคคลในตระกูลแอราบัก เวลา 17 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินยังเมืองยักษ์เฮาเซนผ่านเมืองเล็กหลายเมืองใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเมืองนี้อยู่ในเขตการปกครองของเมืองไฮบรอนมีประชากรเพียง 1,500 คนแต่มีประวัติเก่าแก่แต่ครั้งโรมันเป็นที่ตั้งของปราสาทวอเตอร์คาสเซิลของโกสฟอร์บอเลชิงเกนนักรบที่มีชื่อเสียงครั้งสงครามในราชวงศ์บาวาเรียและถูกยิงจนต้องตัดแขนไปข้างหนึ่งต่อมาได้ใช้มือเหล็กสวมไว้แทนจนได้ชื่อว่าเป็นอัศวินมือเหล็กที่มาของนิยายโด่งดังของเกอเท โอกาสนี้สื่อมวลชนเยอรมันทางวิทยุและโทรทัศน์ที่ติดตามทำข่าวพระราชกรณียกิจได้ขอพระราชทานสัมภาษณ์ถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ซึ่งได้มีพระราชดำรัสว่าการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้เพื่อทอดพระเนตรงานด้านการเกษตรเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเพราะพระราชกรณียกิจส่วนใหญ่ของพระองค์เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนอกจากนั้นยังสนพระทัยการดูแลรักษาที่ดินซึ่งคนเยอรมันสามารถดูแลรักษาที่ดินและสภาพแวดล้อมจนเป็นมรดกตกทอดมาหลายชั่วอายุคนรวมถึงประวัติศาสตร์ของสถานที่สำคัญต่างๆ เช้าวันรุ่งขึ้นวันที่ 15 สิงหาคมเวลา 9 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งยังโรงงานเดมเลอร์ไครสเลอร์ซินเดลฟิงเกนที่นครสตุตการ์ดเมืองหลวงของรัฐบาเดนวิทเทนเบิร์กซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของเยอรมนีแห่งหนึ่งบริษัทเดมเลอร์ไครสเลอร์เดิมคือบริษัทเดมเลอร์เบนซ์ในปี 1998 ได้ควบกิจการกับบริษัทไครสเลอร์ของสหรัฐโรงงานแห่งนี้ก่อตั้งเมื่อปี 1888 ปัจจุบันเป็นบริษัทข้ามชาติที่มีผู้ถือหุ้นทั่วโลกถึง 1,000 ล้านหุ้น ในปีที่ผ่านมาบริษัทมีรายรับถึง 149.9 พันล้านยูโรยอดจำหน่ายรถ 4.9 ล้านคัน คนงาน 467,000 คน รวมทั้งมีนักเรียนสายอาชีวะฝึกงานช่างอีกจำนวนหนึ่งระบบการศึกษาสายอาชีวศึกษาของเยอรมนีให้ความสำคัญกับการฝึกภาคปฏิบัติควบคู่ไปกับการเรียนทฤษฎีและวิชาการหลังจบการศึกษาภาคบังคับ 9 ปีแรกนักเรียนอาชีวศึกษาทุกคนจะต้องฝึกภาคปฏิบัติตามสถานประกอบการหรือโรงงานต่างๆเพื่อให้มีความรู้ความชำนาญและทักษะทางฝีมือช่างโดยได้รับค่าแรงและการคุ้มครองแรงงานด้วยได้ประทับรถยนต์คันแรกที่บริษัทผลิตขึ้นในปี 1885 ไปทอดพระเนตรในโรงงานรถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ 4 จังหวะ 1 ลูกสูบ 0.9 แรงม้า ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินยังมหาวิทยาลัยโฮเฮนไฮม์มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทางด้านการเกษตร ตั้งอยู่ในปราสาทโฮเฮนไฮม์ซึ่งสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 18 ปัจจุบันมีนักศึกษาประมาณ 6,000 คน เป็นชาวต่างชาติประมาณ 500 คนจาก 60 ประเทศทั่วโลก มาศึกษาและทำวิจัย เกี่ยวกับการเกษตรเขตร้อนและกึ่งเขตร้อน โดยเป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และนักวิจัยจากประเทศไทย 8 คน มหาวิทยาลัยโฮเฮนไฮม์ได้ให้ความร่วมมือทางการศึกษาวิจัย และฝึกอบรมกับสถาบันการศึกษาของไทยหลายแห่ง เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยศิลปากร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง สถาบัน AAT รวมทั้งหน่วยงานของรัฐและบริษัทเอกชน ในงานด้านการเกษตร การพัฒนาดิน การรักษาสิ่งแวดล้อม รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีทางการเกษตร และอุตสาหกรรมการเกษตร โดยเฉพาะการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร การเก็บรักษาอาหารโดยการอบแห้งในอุโมงค์ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้ได้ปริมาณมากขึ้น และมีคุณภาพยิ่งขึ้น ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรกรรมวิธีการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆ การเก็บถนอมอาหาร ด้วยความสนพระทัย ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์การเกษตร ซึ่งเก็บรักษาเครื่องมือทำการเกษตรของเยอรมนี ตั้งแต่สมัยโบราณอายุเกือบ 100 ปี เช่นเกวียน เครื่องมือเกี่ยวข้าว นวดข้าว เครื่องบีบผลองุ่นเพื่อทำไวน์ จนถึงเครื่องมือเครื่องใช้ในปัจจุบัน จากนั้นได้ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทเดมเลอร์ไครสเลอร์จัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินยังนครฮันโนเวอร์ รัฐนีเดอร์ซักเซน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี